สวัสดีค่ะ ท่านที่ติดตามรับชมช่องแม่ครัวคอนโดนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวเกาะเล็กๆ คือเกาะ Cheung Chau นะคะ ในการเดินทางนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ เราจะมาที่ จุดเชื่อมต่อก็คือท่าเรือเซ็นทรัลนะคะ โดยท่าเรือของ Cheung Chau นะคะ จะอยู่ในช่องที่ 5 นะคะ number 5 นะคะ ช่องที่ 5 สำหรับไป Cheung Chau โดยเราจะ เช็ค เวลาในการเดินทาง เราต้องการไป เรือเร็วนะคะ โดยสารเรือเร็ว จะมีเรือเร็วกับเรือที่ โดยสารปกตินะคะ ราคาก็จะต่างกันประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 28 เหรียญฮ่องกงจุดหนึ่งเซนต์นะคะ ประมาณ 116 บาทไทยนะคะ ส่วนสำหรับเด็กก็ ครึ่งราคานะคะ โดยการจ่ายค่าโดยสารเป็นบัตรออคโตปัสนะคะ ออคโตปัสจะ สะดวกมากๆเลยค่ะ ใช้จับจ่ายใช้สอยค่าอาหาร ซึ่งสะดวกมากๆในเมืองฮ่องกงเลยนะคะ ไม่เสียเวลาด้วยค่ะ โดยเราจะต้อง ถ้าเราต้องการโดยสารเรือจะต้องมาให้ตรงตามเวลาเรือออกนะคะ อาจจะต้องสแตนบายล่วงหน้าประมาณ 20 นาทีนะคะ ก่อนเวลาเดินทาง ตอนนี้เราเดินทาง ในเวลา 11 โมง 45 นาทีนะคะ ในช่วงเช้านะคะ ในเรือโดยสาร ก็จะมีความสะดวกสบายมากๆนะคะ ที่นั่งสบายนะคะ เหมือนนั่งในเครื่องบินเลยนะคะ จะใช้เวลาประมาณเดินทางประมาณ ถ้าอากาศดีก็ประมาณ เดินทางน่าจะประมาณ 20 นาทีนะคะ เรือสำหรับเรือเร็วนะคะ แต่ถ้าเรือธรรมดาก็จะแบบเกือบชั่วโมงนะคะ แต่จะมีความสะดวกกว่ามากๆเลยนะคะ ช่วงเช้าอากาศดีนะคะ จะมีแดด จะมีแดดออก อากาศจะร้อนมากในช่วงนี้นะคะ Cheung Chau เป็นเกาะเล็กๆนะคะ ซึ่งมีวัฒนธรรมเก่าแก่ ซึ่งทางยูเนสโกจัดให้เป็นมรดกแห่งโลกนะคะ คือเป็นวัฒนธรรม การจัดเทศกาลซาลาเปานะคะ กราบไหว้บูชาเทพเจ้า ในการช่วยเหลือคนที่มีอาการเจ็บป่วยในเรื่องของโรคภัย โรคระบาดในสมัยก่อนนะคะ ซึ่งเป็นที่ยอมรับของยูเนสโกมาไม่นานนะคะ และยอมรับเป็นเกาะหนึ่งในฮ่องกง ซึ่งห่างจากเกาะในเมืองฮ่องกงประมาณ 10 กิโลนะคะ ขออภัยจริงๆค่ะ บังเอิญถ่ายได้โดยบังเอิญเลยนะคะ ออกมาจากท่าเรือพอดี แต่ก็ไม่มีอะไรนะคะ คนที่นี่น่ารักนะคะ คือเขาเป็นชาวบ้านพื้นเมืองชาวประมงนะคะ ซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่มานานแล้วนะคะ เป็นร้อยปี ที่นี่ในการเดินทางเที่ยวเกาะ Cheung Chau จริงๆจะต้องพักถ้าจะเที่ยวให้ทั่วถึงนะคะ เพราะจะมีชายหาดคล้ายๆพัทยาบางแสนบ้านเรานะคะ มีชายหาดให้นั่งเที่ยวทานอาหารเล่นนะคะ แล้วก็จะมีเกาะที่ยื่นออกไปนะคะ มีการลอดอุโมงค์ เราจะต้องพักค้างคืนที่นี่ประมาณ 1 คืนนะคะ ถ้าจะเที่ยวให้ทั่วเกาะ แต่ไม่ได้พักนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ เราจะมาอีกครั้งหนึ่งในประมาณช่วงอากาศหนาวนะคะ หน้าหนาวจะมีแดดออกท้องฟ้าสว่างสดใสนะคะ อากาศดีก็จะเดินได้ทนได้อึด เดินได้ทั้งวันนะคะ พักนะคะที่นี่ พักดื่มกาแฟกัน อาหารที่นี่ก็ไม่มีอาหารอะไรพิเศษนะคะ เป็นอาหารธรรมดาทั่วไปนะคะ กับข้าวจานเดียว หมูทอด สเต็กประมาณนี้ค่ะ สเต็กไก่ สเต็กหมู เป็นชานะคะ ชาสมุนไพรสำหรับลดอาการร้อนในดับความร้อนนะคะ คนที่นี่นิยมใส่หมวกกันแดดกันนะคะ เพราะแดดแรงมากเลยค่ะ เป็นอาหารแห้ง อาหารแห้งของชาวประมงทั่วไปนะคะ ก็จะมีซาลาเปาซึ่งเป็นซาลาเปาที่ เป็นหน้าเป็นตาของชาว Cheung Chau เกาะ Cheung Chau นะคะ ไว้ในการจัดเทศกาลนะคะ รสชาติก็จะธรรมดานะคะ ไม่ได้มีรสชาติพิเศษอะไรนะคะ ราคาประมาณ 10 เหรียญ หรือประมาณ 40 บาทต่อ 1 ลูกนะคะ ว้าว มาเจอฝรั่งด้วยนะคะ ฝรั่งไส้แดงนะคะ มีฝรั่งไส้แดง
哇，好靚喎，番石榴。
ที่นี่ก็จะมีห้องน้ำ เข้าห้องน้ำก่อนนะคะ แล้วกลับมาซื้อ ฝรั่งของยายนะคะ ยายบอกว่าไอ้สีชมพูเนี่ย ฝรั่งเนื้อแดงเนี่ย
หนูถามที่เท่าไหร่
ยายรับมานะคะรับจาก
อุ้ยมีมะนาวดองด้วยนะ โอ้โหแรงอ่ะ
ชาวบ้านเพื่อนมาอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วน ฝรั่งเนื้อขาวเนื้อสีเขียวยายเป็นคนปลูกเองนะคะ ซึ่งปลูกได้สวยมากเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าในเกาะจะมีการปลูก ผลไม้ได้ดีนะคะ ก็จะมีมะนาวดอง ซึ่งเป็นชาวบ้านมาให้ยายขายนะคะ ทำให้ยายขายมะนาวดองเค็ม ราคาฝรั่งก็ปอนด์ละ 16 เหรียญนะคะ
ฮะเท่าไหร่นะ
นี่ก็เกือบ 2 ปอนด์นะคะ ที่ซื้อก็ประมาณ100
20 บาทโหโห20
กว่าบาท
บาท幾靚有埋酸添
ท่านใดที่มา Cheung Chau แล้วอย่าลืมแวะทาน ลูกชิ้นปลาที่มีชื่อเสียงของ Cheung Chau นะคะ
มีรสต้มยำด้วยลูกใหญ่มากดูดิ
ซึ่งมีรสชาติ มีต้มยำนะคะ รสชาติของต้มยำสะเต๊ะ เราลองสะเต๊ะนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มี รสชาติแกงกะหรี่นะคะ หลายๆรสชาติเลยนะคะ มีโรงแรมให้สำหรับคนที่ต้องการมาพักนะคะ เพื่อจะไปชมบรรยากาศรอบๆเกาะ ที่ Cheung Chau นะคะ จะมีชายหาด แล้วก็เราสามารถเช่าจักรยานปั่นไปรอบเกาะได้นะคะ ถึงจะไปไหวนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก ถ้าเดินคงเดินไม่ไหวค่ะ เราจะมาเดินกันช่วงหน้าหนาวนะคะ จะมีภายในบริเวณที่พักโรงแรมจะมีร้าน gift shop นะคะ ร้านขายของที่ระลึกนะคะ ซึ่ง ราคาไม่แพงนะคะ จะมีของที่ ใช้วัตถุดิบที่ดีนะคะ มีแต่ของสวยๆนะคะ ซึ่ง น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ งานหมวกงานถักนะคะ สวยมากๆ จะมีหมาน้อยนะคะ
做咩啊？
ลูกหมาน้อยน่ารักมากเลยค่ะกำลังซนเลยค่ะ
ไม่ตาม 唔跟人走噶啦，
ไม่ยอมตามเจ้าของออก
太瘦呀！
ไปนอกร้านนะคะ แต่กลับมา
你做咩唔走啊？
ชวนเราเล่นนะคะ
做咩唔走啊？吓？做咩唔
คงจะเพราะอากาศข้างนอกร้อนมากนะคะ ก็เลยไม่อยากออกไปนะคะ
行街街啦，太熱啦出邊。
เจ้าของรออยู่หน้าประตูนะคะ ก็พยายามชวนเราเล่นนะคะ น่ารักมากๆเลย จนเจ้าของน้อยใจแล้วนะคะ บ่นน้อยใจแล้วนะคะว่า ไม่ตามเขาแล้วนะคะ
拜拜啦，拜拜。
ที่นี่ก็มีอาหารร้านอาหารให้เลือกเยอะนะคะ แต่ว่าส่วนมากจะเต็มนะคะ เต็มเราก็ไม่สะดวกที่จะเข้าไปนั่งทานนะคะ เพราะว่าถ้าปกติเป็นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือในวันหยุดนะคะ ก็คนจะแน่นมากๆ โดยเฉพาะเด็กนักเรียนนักศึกษาก็จะมากันในช่วงวันหยุดนะคะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว คล้ายๆพัทยาบางแสนบ้านเรานะคะ คล้ายๆพัทยาบางแสนของเมืองไทย ก็ช่วงนี้ก็เงียบลงหน่อยแล้ว แต่ก็ถือว่าคนเยอะนะคะ ที่นี่ก็จะมี Coffee Shop มีความสะดวกสบายนะคะ ที่นี่ก็มีทุกอย่างนะคะ มีห้างสรรพสินค้า มีซูเปอร์มาร์เก็ต มีชายหาดให้เราเล่นน้ำทะเลนะคะ มีบาร์เบียร์นะคะ สำหรับสังสรรค์ในช่วงกลางคืนนะคะ ที่พักค่าโรงแรม โดยทั่วไปก็จะมาประมาณ 1,000 เหรียญนะคะ 1,000 เหรียญก็ราคาไม่ถูกนะคะ ก็ราคาสูงอยู่เหมือนกัน ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและมาเที่ยวด้วยกันจนจบคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยแข็งแรง มีสุขภาพที่ดี ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการคอมเมนต์ ทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจที่ดี จากใจของทางช่องแม่ครัวคอนโดนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ